เกโทซุงุรุชายที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นเพื่อนรักกับซาโตรุชายที่ครั้งหนึ่งเป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนสายเวทชายผู้ใช้คุณไสยระดับพิเศษที่แท้จริงแล้วเนี่ยเขาควรจะปกป้องผู้อ่อนแอเขาควรจะปกป้องมนุษย์แล้วด้วยเหตุอันใดล่ะทำให้เขานั้นกลับกลายไปเป็นคนชั่วและอยากจะฆ่าล้างบางเหล่ามนุษย์ผู้ไร้พลังเวทไปซะแทนมาย้อนรอยไปถึงจุดเปลี่ยนจุดพลิกผันจุดหักเหของเขาคนนี้กันครับ เดิมทีเกโทเองเนี่ยในสมัยที่เขายังเป็นนักเรียนเป็นเพื่อนสนิทของโกโจซาโตรุครับเป็นนักเรียนที่มีความเก่งมีความสามารถเข้ากับซาโตรุได้ดีครับก็เรียกว่ามีมาดกวนๆอะไรคล้ายๆกันเลยครับจุดเปลี่ยนของเขามาจากการที่เขาเนี่ยจะต้องปกป้องเด็กสาวคนหนึ่งแล้วก็พาเด็กสาวคนนั้นไปส่งให้กับท่านเทนเกนเพื่อให้ท่านเทนเกนนั้นทำการหลอมรวมแล้วก็เปลี่ยนข้อมูลของกายเนื้อเสียใหม่นะครับแต่ว่าในเหตุการณ์ครั้งนั้นครับก็เรียกว่าเป็นศึกหนักหนาสาหัสของเกโทเหมือนกันครับเขาได้พบเจอกับศัตรูที่เก่งแข็งแกร่งมากนะโดยศัตรูคนนี้ครับชื่อว่าโทจิครับก็เป็นคนที่แบบโคตรเก่งนะครับสามารถเอาชนะได้ทั้งซาโตรุแล้วก็เกโทเลยทีเดียวครับคือซาโตรุเองก็เกือบตายนะเกโทเองก็เกือบตายนะด้วยการปฏิบัติภารกิจที่มันเสี่ยงตายครับการกระทำของเขาเนี่ยก็คือทำเพื่อปกป้องเหล่ามนุษย์ใช่ไหมครับแต่เขาเองก็ได้พบกับความจริงอีกแง่มุมหนึ่งครับว่าเหล่ามนุษย์บางคนบางกลุ่มที่เขาปกป้องนั้นครับเฮ้ยมันมีค่าที่จะปกป้องหรือเปล่าเพราะว่ามนุษย์บางคนบางกลุ่มเนี่ยมีความน่ารังเกียจมีความอัปลักษณ์พลังเวทก็ใช้ไม่ได้เป็นมนุษย์ธรรมดาเนี่ยน่าเกลียดเหมือนกับลิงเลยเขาควรที่จะปกป้องสิ่งมีชีวิตต่ำต้อยพวกนี้หรือเปล่านะเขาเริ่มเกิดการตั้งคำถามกับตัวเองขึ้นมาครับและเวลาผ่านไปครับเกโทก็ยังคงปราบวิญญาณร้ายไปเรื่อยๆครับทำการปัดเป่าทำการกลืนกินซ้ำไปซ้ำมาปัดเป่ากลืนกินปัดเป่ากลืนกินนะครับรสชาติของวิญญาณคำสาปที่เรียกว่าโอ้โหไม่มีใครเคยรู้จักนะครับรสชาติเหมือนกับผ้าคีริ้วจนชวนอ้วกออกมาเกโทก็กินเข้าไปครั้งแล้วครั้งเล่าครับเขาเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองบ่อยขึ้นนะครับว่าสุดท้ายไอ้สิ่งที่เขาทำไปเนี่ยมันทำไปเพื่ออะไรนะทำไปเพื่อปกป้องเหล่าคนที่น่ารังเกียจเหล่าคนที่อัปลักษณ์เหล่าคนที่ใช้พลังเวทไม่ได้พวกนี้น่ะเหรอและแล้ววันหนึ่งครับเกโทก็ได้พบเจอกับยูคิครับยูคิอีกหนึ่งผู้ใช้วิชาระดับพิเศษเธอคนนี้บอกว่าการที่เธอนั้นมีฝีมือแต่ว่าเธอไม่ได้รับทำภารกิจเลยเนี่ยครับมาจากการที่แนวทางของโรงเรียนสายเวทนั้นไม่ได้เข้ากับตัวเธอสักเท่าไหร่ครับมันก็คิดกันคนละแบบนั่นเองครับเธอบอกว่าแนวทางที่กำลังทำกันอยู่เนี่ยคือการรักษาตามอาการครับส่วนแนวคิดของยูคิเลยเนี่ยอยากจะรักษาที่ต้นเหตุครับไม่ใช่แค่การล่าวิญญาณคำสาปแต่เธอนั้นอยากจะสร้างโลกที่วิญญาณคำสาปนั้นไม่เกิดขึ้นมานั่นเองครับเธออธิบายว่าเดิมทีแล้วเนี่ยพวกวิญญาณคำสาปนะครับก็คือพลังเวทที่รั่วไหลมาจากมนุษย์นี่แหละนะ พลังเวทที่รั่วไหลออกมาแล้วก็ทำการทับถมกันจนเหมือนกับตะกอนก็ก่อให้เกิดรูปร่างขึ้นมาครับนั่นก็คือตัวตนของวิญญาณคำสาปนั่นเองครับเพราะฉะนั้นตามแนวคิดของเธอเลยเนี่ยการที่จะสร้างโลกที่วิญญาณคำสาปไม่เกิดขึ้นมาได้เนี่ยมีอยู่สองอย่างครับคืออย่างแรกเลยเนี่ยทำให้พลังเวทหายไปจากมนุษย์ทั้งหมดครับกับอย่างที่สองทำให้มนุษย์ทั้งหมดสามารถควบคุมพลังเวทได้ครับเธอบอกต่อไปว่าพวกวิญญาณคำสาปเนี่ยไม่ได้เกิดออกมาจากผู้ใช้วิชาเลยยกเว้นกรณีที่ตัวผู้ใช้วิชาเองเนี่ยกลายเป็นคำสาปหลังจากตายไปแล้วครับนั่นก็เป็นเพราะว่าผู้ใช้วิชาเนี่ยจะมีการรั่วไหลของพลังเวทเนี่ยน้อยมากครับเมื่อเทียบกับตัวผู้ไร้วิชาเองครับคือคนที่ไร้วิชาไม่สามารถควบคุมพลังเวทได้นะครับอ่ะพลังเวทมันก็จะรั่วไหลออกมามากกว่าปกตินั่นเองนะเพราะฉะนั้นสำหรับแนวคิดของเธอเนี่ยถ้ามนุษย์ทุกคนกลายเป็นผู้ใช้วิชาได้สามารถควบคุมพลังเวทของตัวเองได้ไม่ให้พลังเวทของตัวเองนั้นรั่วไหลออกมาแล้วก็ไปทับถมก่อให้เกิดกลายเป็นวิญญาณคำสาปขึ้นมาได้นั้นครับนั่นแปลว่าก็จะไม่มีพวกวิญญาณคำสาปก่อเกิดขึ้นมานั่นเองครับแต่ในขณะที่ยูคิอธิบายเรื่องนี้ครับทางด้านเกโทเองเนี่ยกลับมีอีกแนวคิดหนึ่งครับว่าถ้าอย่างนั้นแบบนี้ไม่ล่ะง่ายๆเลยคือทำการฆ่าผู้ไร้วิชาให้หมดสักก็พอแล้วนะผม ถ้าไอ้ผู้ไร้วิชาเนี่ยแม่งเป็นตัวต้นกำเนิดของการก่อเกิดวิญญาณคำสาปขึ้นมาครับถ้างั้นฆ่าไอ้คนที่ไร้วิชาแม่งเลยแล้วกันนะจะได้จบสิ้นเรื่องสิ้นราวไปนะโดยความคิดของเกโทเองเนี่ยต้องบอกว่าก็เป็นอีกหนึ่งแนวคิดที่มันสามารถทำได้เหมือนกันครับแต่ว่าโหมันก็เป็นความคิดที่แบบผิดศีลธรรมแล้วก็บ้าอย่างมากเลยครับกับการที่จะไปไล่ฆ่าล้างบางผู้ไร้วิชาอะไรกันซะขนาดนั้นครับ แต่ตอนนี้เกโทเองเนี่ยก็เหมือนกับว่าคิดแล้วก็หมกมุ่นเรื่องนี้เนี่ยมายาวนานแล้วครับเขาเองก็เกลียดขยะแขยงผู้ไร้วิชาอะไรกันมาสักพักแล้วครับทำให้เขาเองเนี่ยใจแตกเตลิดเปิดเปิงครับและสิ่งที่เขาเลือกในท้ายที่สุดครับก็คือมาทางด้านมืดมาทางสาย dark เลยครับก็คือมีเป้าหมายว่าจะฆ่าผู้ไร้วิชาให้หมดเลยแหละครับเพราะว่าไอ้พวกผู้ไร้วิชานี่แหละที่เป็นต้นเหตุของวิญญาณคำสาปและไอ้ผู้ไร้วิชาเนี่ยแต่ละคนน่าเกลียดอัปลักษณ์เหมือนลิงนะครับไม่ได้มีค่าควรแก่การปกป้องอะไรกันสักขนาดนั้นหรอกนะครับก็เป็นความคิดของเกโทเขาอะนะและก็จะมีครั้งหนึ่งครับที่ตัวเกโทเนี่ยได้รับภารกิจให้ไปชำระวิญญาณคำสาปในหมู่บ้านแห่งหนึ่งครับแต่ว่าพอเกโทไปยังหมู่บ้านแห่งนั้นครับสิ่งที่เกโททำเนี่ยคือทำการฆ่าเหล่าผู้คนในหมู่บ้านนั้นร่วมหนึ่งร้อยสิบสองรายครับแต่ละคนนี่ก็คือตายด้วยวิญญาณคำสาปกันทั้งนั้นเลยครับซึ่งความผิดครั้งนี้ความตายครั้งนี้ก็ไม่สามารถที่จะปิดเป็นความลับได้หรอกนะครับก็ทำให้ตัวเกโทนั้นครับต้องโทษประหารในฐานะนักสาปแช่งครับและเขาก็กลายเป็นตัวร้ายในท้ายที่สุดนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเลยครับแล้วการกระทำของเกโทคือโคตรโหดครับคือแม่งฆ่าเรียบนะครับในตอนที่เขาเข้าสู่ด้านมืดเนี่ยคนใกล้ตัวนะครับอย่างพ่อหรือแม่เขาเองเนี่ยเกโทไม่ยังฆ่าเลยโอ้โห มึงจะโหดอะไรกันเบอร์นั้นนะ แล้วก็อย่างที่เราทราบกันดีครับ การกระทำของเกโทที่อยากจะฆ่าล้างบางพวกเหล่าผู้ไร้พลังเวทครับ ก็นำไปสู่เหตุการณ์ขบวนร้อยปีศาจด้วยนั่นเองครับ ซึ่งก็จะเป็นเหตุการณ์ศึกการต่อสู้อันสุดแสนจะเมามันครับ และสุดท้ายครับตัวเกโทเองเนี่ยก็ต้องจบชีวิตลงครับด้วยฝีมือของซาโตรุนั่นเองนะ การกระทำแล้วก็จุดพลิกผันชีวิตของเกโทต้องบอกว่าเป็นอะไรที่คลาสสิกนะครับ ถือว่าเห็นได้กับในหลายๆตัวร้ายเหมือนกันนะครับ ที่เดิมทีตัวร้ายเนี่ยอาอาจจะมีจุดเริ่มต้นที่เป็นคนดีมาก่อนนะครับ หรือว่าเป็นคนที่ธรรมดาไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรแบบนี้ครับ แต่ว่าบางทีเนี่ยมันก็อาจจะมีเหตุการณ์มีปัจจัยภายนอกมากระทบจิตใจของเขานะครับทำให้เขาเนี่ยเปลี่ยนไปมีมุมมองที่แตกต่างออกไปจนกลายเป็นตัวร้ายนะครับ โดยในการ์ตูนแต่ละเรื่องครับในตัวร้ายหลายๆตัวนะครับเหตุผลก็จะแตกต่างกันไปนะครับการ์ตูนแต่ละเรื่องนั้นพล็อตก็อาจจะแตกต่างกันไปครับแต่คือเรียกว่าไงก็จะมีบรรยากาศคล้ายๆแบบนี้เยอะนะครับผมเริ่มต้นไม่มีอะไรก่อนนะครับแล้วก็แบบว่ามีความคิดที่ผิดแปลกไปครับเริ่มสงสัยกับการกระทำของตัวเองครับมีจุดเปลี่ยนมีจุดหักเหนะครับทำให้ตัวดีกลายเป็นตัวร้ายกันไปซะอย่างนั้นนะครับผมอ่ะก็เป็นอะไรที่คลาสสิกแต่ว่ากลมกล่อมดีนะสำหรับตัวร้ายอย่างเกโทนะและทั้งหมดนี้ครับก็คือเรื่องราวในคลิปนี้นั่นเองครับเหตุผลที่ว่าทำไมเกโทถึงได้กลายเป็นคนชั่วครับทั้งๆที่ครั้งหนึ่งครับเคยมีแนวคิดมีอุดมการณ์ร่วมกันกับโกโจซาโตรุนะครับผมเหตุผลก็เป็นตามที่อธิบายในคลิปนี้นั่นเองนะขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ครับดูคลิปนี้เสร็จแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยนะแล้วเดี๋ยวเราพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ